ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อน วันนี้จะพาไปกินของอร่อยกันนะครับ
วันนี้น้องชอปเปอร์เรียนเปียโนที่พลาซ่าเซ็นเตอร์เสร็จแล้วนะคะ น้องชอปเปอร์เดินลงมาก็เจอกับร้านนี้เลยค่ะถนัดทอดนะคะ ทุกคนไหนน้องชอปเปอร์ไปดูซิมีอะไรขายบ้าง พอมาถึงก็จดเลยอยากกินอะไร ร้านนี้มีฉายาว่าร้านเด็กลุม ตอนเย็นๆเนี่ยเด็กแบบจะเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนพิกัดก็คืออยู่ตรงนี้นะตรงทางตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นฝั่งนู่นนะคะโรงพิมพ์สง่าการพิมพ์นะคะ ทุกคนอยู่ตรงข้ามเลยนะคะ พลาซ่านะคะ ทุกอย่างเริ่มต้น 10 บาทค่ะ ถูกมาก อันนี้เป็นเหมือนผงเขย่าอันไหนขายดีที่สุด มันฝรั่งน้องชอปเปอร์กินหรือเปล่า อ่ะดูซิ
มันฝรั่ง3 ชิ้น 10 บาท
ใช่แล้ว มันฝรั่งทอดเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่แบบเป็นเส้นๆนะทุกคนเป็นแบบว่ากลมๆแผ่นๆแบบนี้นะ แล้วก็มาทอดนะคะ3 ชิ้น 10 บาทเอง ถูกมาก แล้วก็ที่ขายดีก็มีนี่ไส้กรอกแดงทอดกับปูอัดทอดนะ อันนี้เห็ดเข็มทองก็มี อันนี้คือไก่ไม่มีกระดูก ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ เขาจะทอดขึ้นรูปไว้ก่อนนะ ส่วนถ้าใครมาสั่งนะคะเขาจะเอาไปทอดอีกทีนึงนะทุกคน ก็คือว่าเราจะได้กินแบบร้อนๆเลยนะคะ และดูน้ำจิ้มร้านนี้ก็คือมีให้เลือกเยอะมากทุกคนดู หลายแบบมาก
ไม่ห่วงน้ำจิ้มเทได้หมดเลย
แล้วบีบหมดเลยได้ไหมหมดขวดเลยอะ
ได้
ได้
ได้แล้ว เดี๋ยวเรามากินกัน
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อน
ทอดสดๆเลยนี่ร้อนๆกรอบๆ
มาม่าเกาหลีเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ
ข้างล่างได้2 อย่าง